25 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 ปลูกหญ้ารูซี่นาหนองพุก อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด ขั้นตอนสุดท้ายนะครับของการปลูกหญ้าก็คือใส่รถไถเดินตามของเขาเนี่ยแหละครับ ติดคราดแล้วก็ลูบไปให้มันพื้นมันเรียบนะครับ เพื่อสะดวกต่อการตัดแน่อนาคตนะครับ ฝั่งนี้คือลูบเรียบร้อยแล้ว ก็จะมี <coughs> มองสูงมองต่ำเนี่ยนะครับ ตามขนาดตามภูมิประเทศนะครับ เพราะว่าบ่ได้ปรับบ่ได้ให้รถไถปรับให้มันเรียบเสมอกันนะครับ จ้างเขาเจ้ามาไถหดให้ซื่อๆนะครับ ไถเปิดหน้าดินให้ซื่อๆนี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการปลูกหญ้าแปลงหญ้านาหนองพุก อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แปลงหญ้าปี 2567 นะครับ